ามว่าทำไมปตทขึ้นเยอะจัง
ครับ ก็จริงๆผมว่ามันเป็นเรื่องของตัวธีมการลงทุนด้วยนะครับพี่ม่อน
ค่ะ
ว่าธีมของตลาดตอนนี้เนี่ยนะครับก็ ใครที่ ตามคำแนะนำเรามาเนี่ยก็จะเห็นว่าจริงๆภาพของตลาดปีนี้มันเป็นเรื่องตัวธีม cyclical นะครับ ที่ได้ประโยชน์จากตัวภาพของ เศรษฐกิจโลกเป็นภาพการเติบโตนะครับเพราะฉะนั้นพวก ปิโตรเลียมนะครับพวกปิโตรเคมีจะเป็นกลุ่มหลักที่เป็น key focus ของการลงทุน ส่วนตัวปตทเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าปัจจัยหนุนเนี่ยมันเป็นเรื่องของตัว บริษัทของเขาเองนะครับที่มีบริษัทลูกหลายๆบริษัทเนี่ยที่มีความเข้มแข็งขึ้นนะครับปิโตรเคมีหลายๆตัวของปตทเองทั้งปตท GC ARPC นะครับหรือไทยออยล์ปีนี้ก็จะดีขึ้น นะครับตัวสผเองก็ถือว่าดีขึ้นด้วย ก็เป็นภาพบวกแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคงเป็นเรื่องตัวธุรกิจค้าปลีกที่เตรียมเข้า listed นะครับก็ทำให้มีแรงเก็งกำไรตัวปตทค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับก็คงเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่นำตลาดขึ้นเพียงแต่ว่า ภาพของการลงทุนเองเนี่ยนะครับก็ เวลาขึ้นมาแรงๆก็อาจจะมีจังหวะของการ take เล่นรอบอะไรกันบ้างนะครับเป็นรายตัวไปนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเราดูภาพปตทในลักษณะนี้นะครับประกอบกับภาพตลาดที่เรา
อ่า
คุยกันมานะครับว่า หลังทรัมป์เข้ามาเนี่ยนะครับตัวตลาดเองจะเป็นภาพของการ ฟื้นตัวในเชิงบวกต่อเนื่องนะครับจริงๆผมแนะนำเพิ่มหนักการลงทุนหุ้นตอนที่ดัชนีลงมา 1,550 จุดนะครับตอนนี้ก็ ให้เวทหุ้นประมาณ 60% นะครับจากที่ลดไปก่อนหน้านี้ถือหุ้น 40-50% เนี่ยครับก็กลับมามีฐานะหุ้นในสัดส่วนที่สูงอีกรอบหนึ่ง ก็มองตลาดมองข้ามไปพรุ่งนี้เองแรงส่งเป็นเรื่องตัวตลาดเงินที่ มีสัญญาณที่นิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นดัชนีก็จะมีแนวต้านนะครับที่ไฮเดิม 1583 นะครับกับ 1587 แล้วก็แนวรับที่อยู่ที่บริเวณ 1569 นะครับยังเป็นภาพของการ sideway ถึง sideway up ต่อครับ
อืม ค่ะ
ครับ
1583 1587แนวต้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับแนวรับก็ 1569 ครับ
อ๋อ 1569เป็น sideway up ใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอเค up แล้วนะ
ครับ
up แล้ว
อัปเดตตัว future ก่อนเหมือนยังไม่ปิดนะครับจริงๆเราแนะนำ
<laughs> เชิญค่ะใช่ค่ะ
trading long นะครับพี่ม่อนจริงๆแล้วภาพของตัว
ค่ะ
future 2-3 วันก่อนมันลงไปที่ระดับที่เรามองพอดีนะครับแถว 963นะครับเราลองขึ้นมาจริงๆมันถึง
ค่ะ อืม
980 แล้วนะครับก็ทะลุขึ้นมาด้วยตอนนี้คือใครมี long อยู่เนี่ยก็ถือ long ต่อนะครับจะมีแนวต้านบริเวณ 989 นะครับถ้าเบรก989
ค่ะ
ได้เนี่ยผมคิดว่า เราจะลุ้นไปที่ 1,000 นะครับ ส่วนตัวแนวรับนะครับหรือจุด
อืม
lock profit ก็คือ บริเวณ 976 นะครับไม่ควรย่อหลุดครับ
โอ้โห โอ้โหจริงเหรอ
ครับก็คือ9976นะครับเป็นจุดที่ผมคิดว่าถ้าหลุดตรงนั้นอาจจะเสียเทรนนิดนึงก็อาจจะต้องหลบออกมาแต่ว่าโดยรวมเนี่ยเราให้น้ำหนัก ไปที่989นะครับแล้วก็ถ้าเบรกได้ก็ดูที่
อ่าใครไม่ละ
1,000 ครับ
โอ้สุดยอดอ่ะต่อไปค่ะ
ครับ ก็อัปเดตหุ้นนิดนึงแล้วกันก็ธีม
ค่ะ
cyclical ที่เราวางไว้นะพี่มอนค่อนข้างดีพวกปิโตรเคมีที่เรามองว่าปิโตรเลียมขั้นต้นอาจจะน่าสนใจน้อยกว่า
ไอ อืมอืม
ปิโตรเคมีนะครับตัวแรกผมพูดถึงตัว IVL ก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ก็ค่อนข้างสวยนะครับกราฟปิดที่ 36.25 ก็ดูแนวต้านนะครับ37 กับ 37.5 high เดิมตรงนั้นน่าจะไปทดสอบได้นะครับแล้วก็แนวรับ 35.5 สำหรับตัว IVL
อืม
ภาพเป็นขาขึ้นที่ดูแข็งแรงขึ้นนะครับวันนี้ปัจจัยหนุนคงเป็นเรื่องตัว ราคา PTA นะครับในตลาดล่วงหน้าที่จีนเนี่ยก็ ขึ้นมาทำจุดสูงสุดนะครับใกล้เคียงกับช่วงปี 2016 แล้วนะครับก็ถือเป็นโมเมนตัมที่ค่อนข้างดีสำหรับตัว Product PTA ของ IVL นะครับก็เป็นภาพเชิงบวกอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัว
อืม PPA
IRPC นะครับเป็น top pick
ค่ะค่ะ
ในทีม cyclical ของเราวันนี้ขึ้นมาปิด high 5.4 นะครับเหลือนิดเดียวนะครับ
อืม
5.45 เนี่ยทะลุได้ก็ดูที่ 5.6 5.8 ได้แฟร์ละ 6 บาทนะครับแนวรับก็คือ 5.2 นั่นแหละประเด็นหนึ่งของ IRPC ต้องย้ำนิดนึงนะครับเราไม่ได้มองภาพของตัวกำไร ไตรมาส 1จะออกมาดีอะไรนะครับต้องบอกนิดนึงนะครับไตรมาส 4ก็คงดีขึ้นแหละเมื่อเทียบกับ year on year แต่ว่าไตรมาส 1เนี่ยมันมีเรื่องการ shutdown เพราะฉะนั้นโดยรวมนักลงทุนต้องรู้ว่าธีมของการลงทุน IRPC เนี่ยเป็นธีมระยะยาวนะครับแต่ว่าใครจะไปรองบ
ค่ะ
Q1 ออกแล้วมาซื้อเนี่ยผมคิดว่าราคาจะ late ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะดูแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับดูภาพเทคนิคประกอบระยะยาวดีเพียงแต่ว่า
อืม
uncertainty ระยะสั้นเป็นเรื่องตัวงบไตรมาส 1ที่จะออกช่วงพฤษภานะครับก็มีระยะเวลาอีกค่อนข้างนานนะครับผม
ค่ะ
ก็ดูแนวต้านที่ประเมินไว้ ตัวที่3เป็น PTTGC นะครับก็คือขึ้นมาต่อเนื่องนะครับก็ ว่ารอบนี้มีโอกาสไปทดสอบแนวต้าน70 บาทนะ
ค่ะ
PTGC นะครับแล้วแนวรับเราวางไว้ที่
อืม
66.75 นะครับตรงนั้น
ค่ะ
แล้วก็ตัวน้องเล็กก็เหลือตัวเดียวครับที่อาจจะขึ้นช้าหน่อยแต่ว่าโดยรวมยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นอยู่ก็จะเป็น
ค่ะ
SCPI นะครับ
ค่ะ
10.5 ก็จะมีแนวต้านที่ 11.4 กับ 12 บาทเหมือนเดิมนะครับแนวรับก็ 10.3 นะครับอันนี้เป็นธีม ของพวกหุ้น cyclical ที่เราชอบนะครับแล้วก็กลับมาดูหุ้นในประเทศบ้างตอนนี้เรามองรายเด่นนะครับก็จะมีค้าปลีกอย่างตัว
ค่ะ
BJC
อืม
นะครับ BJC ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นรอบใหม่นะครับประโยชน์คงเป็นเรื่องตัวหุ้นที่ได้อานิสงส์เชิงบวกเพื่อรัฐบาลออกนโยบายลดหย่อนภาษีการลงทุนภายในประเทศของภาคเอกชนนะครับ BJC จะมีการขยายสาขาค่อนข้างเยอะมันจะเป็นตัวคนที่ได้ประโยชน์จากประเด็นนี้ก็ดูแนวต้านแถว54 กับ 56 นะครับแนวรับ 50 บาท แล้วก็ถ้าเป็นแบงก์ก็จะเป็นตัว BBL
ค่ะ
นะครับก็เป็นปีที่ได้ประโยชน์เหมือนกันก็ตอนนี้มันเบรก170 ขึ้นมาแล้วก็ดู 175 นะครับกับแนวรับบริเวณ 168 นะครับแล้วก็ property ตัวหนึ่งที่ผมชอบเนี่ยก็ เป็นหุ้น B-Land นะครับก็ตั้งแต่เราออกบริเคราะห์มาก็เป็นภาพของการ sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็ดูแนวต้าน 1.9 ผ่านได้ 1.95 นะครับแนวรับ 1.85 น่าจะเป็นฐานที่แข็งแรงของเขานะครับอันนี้ก็เป็นหุ้นทั้งหมดที่แนะนำนะครับตอนนี้ตัวอื่นเหมือนเดิมนะครับก็ตัวที่ผมไม่ได้อัปเดตก็อาจจะมีคำถามมาหลังไมค์แล้วเดี๋ยวค่อยอัปเดตกันวันหลังแล้วกันครับผม
โอเคก็ตลาดก็ต้องบอกได้ว่าถูกดันมาจากหุ้นปตทเป็นหลักเลยใช่ไหมคะสัปดาห์นี้
ก็จริงๆก็มีปตท.พี่ม่อนแล้วก็พวกกลุ่มปิโตรเคมีเนี่ยก็ฟื้นตัวขึ้นมา และอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม
เราอาจจะลืมไปว่าแบงก์เองก็ฟื้นขึ้นมาด้วยนะ
เฉพาะตัวใช่ไหมคะตอนนี้
ก็จริงๆผมว่ามันฟื้นเป็นลักษณะ selective นะครับ แต่ว่า
อ่า
มันอยู่ในหลาย sector เหมือนกัน คือฝั่งธีมโภคภัณฑ์เป็นธีมหลักแหละ แต่ว่าพวก domestic ในประเทศเนี่ยมันก็จะมีหุ้นที่ ได้รับปัจจัยหนุนนะครับ เป็นรายตัวก็ถูกผลักดันขึ้นมาครับ
อืมค่ะก็ติดตามไปแต่ตลาดคิดว่าขึ้นรอบนี้แข็งแรงไหมคะคุณกรภัทร
จริงๆผมว่าตลาดค่อนข้างดีนะครับก็มีโอกาสที่จะเป็นไปตามที่เราประเมินเหมือนกันว่าแถวๆ1,600
ฮะ
1,620นะครับ
อ๋อคุณกรภัทรมอง
ก็น่าจะมีโอกาสขึ้นมาได้ แต่ว่าผมมองมีนาเมษาเลยนะครับแต่ดูเหมือนจะขึ้นมาถึงแล้วนะครับ
อืมอืม
ก็ค่อยๆดูนะครับบางทีตลาดจะไปไกลกว่าที่เราคิดก็ได้
มาเร็วใช่ไหมฮะ
ก็แฟร์เราปีนี้ที่เราวางไว้
อ๋อ
1654 นะครับเป็นดัชนี
อ๋อ
เป้าหมายกรณีฐานนะครับ ถ้ากรอบของการสวิงเนี่ยเรามอง 1480 1450 แนวรับ แล้วก็ข้างบนเนี่ย ก็1,654 กับ 1,733 นะครับ อาจจะมีกรอบของการสวิงที่มันสูงกว่าเราก็ได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าโดยรวมแล้วดัชนีปิดสิ้นปีเนี่ยควรจะอยู่ใกล้ๆกรอบที่เราประเมินนะครับ
อืม อ่ะ โอเคครบถ้วนนะคะคุณกรภัทรขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับสวัสดี